นี่บรรยากาศยามเช้านะคะ ตอนนี้เจ็ดโมงครึ่งจ้า เจ็ดโมงถึงสิบโมง breakfast เดี๋ยวค่อยมากิน อ่ะ ว้าว น้ำขึ้นนะ แต่ยังขึ้นไม่ถึงแบบ สุด
ป้าคือเรามาที่นี่กันใช่ไหม
อืม ใช
อ่า
่
เช้าเราก็มา
โอ้ ยามเช้า เฮ้ย ตรงนั้นเขาทำเป็นเกาะเล็กๆด้วยอะ เอ้ย มีเหรอ
ปูเกาะตรงนั้น อยู่นู่นเห็นไหม เนี่ยปูตัวจริง
โอ้
ตัวเบลิ่มเลย
ปูปู ปูดูปูชัดมาก enya ดู enya ดูนี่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 ดูในดูในกล้อง
ต้องมามีชัดมาก
เห็นไหมคะ โอ
ถ่ายมาลูกก้อนหินทั้งนั้นเลย
้ โขกโป๊กเลยนะ จม เปียกแน่
ไปไป ก้อนหินเสร็จแล้วเราก็จะไปแห่ใช่ไหม
เออไปเดินต่อแล้ว นี่เขตวังตะคักน้ำลึก
ไม่ได้ยินเสียงอะไร
นี่ไง โอ้มีต้นไม้กลางเกาะด้วยเนี่ย นั่นไม่ใช่นางแบบค่ะลูก
นางแบบต้องทำอย่างนี้เหรอ
ฮะ แอมกินฟองเดียว เออ ข้าวเหนียวมะม่วงเหรอ โอ้ แต่เช้าค่ะเบาหวานมา นี่แล้วก็มีวุ้น มีคอนเฟลก นม นี่แหละ ข้าวแล้วข้าวผัดมองเพิ่งกินข้าวผัดไปเองอ่ะเราไม่อยากกินอ่ะอันนี้อะไรเนี่ยผัดผักรวมกุ้งสดนี่นะคะ ก็ นี่ก็จะเป็นเครื่องปรุง น่าจะเป็นไก่ซอสบาร์บีคิว แล้วก็ แฮมบราวน์ นี่ก็น่าจะเป็นซุปฟักทองแพนเค้ก น้ำเต้าหู้ก็มีนะคะ แล้วก็น้ำต่างๆโอ้มีกาแฟสดกาแฟสดกาแฟสด กินกาแฟ อ่าขนมปัง ก็มี ซุปสาหร่าย นะคะ อ่าอันนี้เป็น ข้าวต้มเครื่องข้าวต้มเครื่องเป็นข้าวต้มนะปลา เออข้าวต้มเครื่องปลา แฮม ไส้กรอก enya เหรอลูก มีประมาณนี้นะคะเดี๋ยวดูว่าจะกินอะไรกันดี มี ไข่ลวก เมนูไข่นี่ไง เมนูไข่ มีไข่ลวกไข่ต้มออมเล็ต เอาอะไร นะ ฮะ
ไปเนี่ย อยากเติมคอนเฟกต์ อ่ะโอ้โหอยากบิดเองอยากบิดเอง โอ้โห
พอแล้วมั้งคะเดี๋ยวกินไม่หมด
เอาพอดีนะลูกเดี๋ยวกินไม่หมด
พอดีพอค่ะลูกพอพอพอแล้วพอแล้ว พูดว่าพอค่ะ ถ้ามันมีพูดว่าพอก็ต้องพอค่ะ
เดี๋ยวกินไม่หมดพี่เขาให้ล้างชามอยู่นี่เลยนะ
ใช่เนี่ยจะโดนล้างชามอยู่ตรงนี้ กินบ่อยกินนานแล้วอ่ะอ่ะ enya อร่อยไหม เยี่ยมเลยเหรอคะ กินอะไรบ้างเนี่ย ขนมปังอีกเหรอ เมื่อกี้กินอะไรไปแล้วอ่ะ ขนมปังด้วยเอาไข่อีกไหม เอาไข่อีกไหม เอาไข่อีกไหม เนี่ย เดี๋ยวเขาไปกินสลัด ลองท้องเบาๆเดี๋ยวเขาต้มก่อนตักจนหนูกินไม่ไหวนะ
กินหลายอย่าง
อร่อยอ่ะ
ไอ้ยักษ์กินทีละอย่างสิลูก
อร่อยอ่ะ
ปากก็ยังมีขนมปังก็ตักคอนเฟกต์
ตอนนี้เรากำลังจะไปพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำกันนะคะ คุณไปหาตรงอ๋อที่เราไปวิ่งกันนี่ แต่ก่อนป๊าป๊ามามีเคยมาวิ่งแถวนี้นะ
ใช่
คือข้างในแบบบรรยากาศดีมากดูทะเลสวยมาก
Enya มาไหมอ่ะ
นะตอนนั้น Enya ยังไม่เกิดเลยค่ะ
มีคนละ
นี่เขามาเดิน มันไปชายหาดไง
ก็
อืมมันหาดอยู่
เย็นๆเรามาจอดรถเดินเล่นกันก็ได้นะตรงเนี้ยใช่ไหม
อีกสองร้อยเมตร
อืม
เลี้ยวขวาหักศอก
พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำข้างหน้านะคะ แล้วก็มีพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ด้วย เราจะไปดูกัน
ทะเล
สองอย่างเลย
ใช่ มันรวมสองอย่างเลย ค่าเข้าผู้ใหญ่ห้าสิบ
เลี้ยวขวาหักศอก
อย่าง
ดูทุกอย่างเลยมีแค่สองอย่าง
โอ้ ผู้ใหญ่ห้าสิบ เด็กสามสิบบาท ต้องสูงไม่เกินหนึ่งร้อยสามสิบหก สามสิบหกไหมคะ นี่วิทยาศาสตร์แสนสนุก เราจะไปดูอะไรก่อน ป๊าบอกให้ฟันไซอันก่อนนะคะ
อีกสองร้อยเมตร เลี้ยวซ้ายหักศอก
ยังไหมคะ มาดูปลาฉลาม ไม่รู้ว่าเธอ มีปลาหมึกต้อนรับด้วย เนี่ยเนี่ยปลาฉลาม ปลาฉลาม ว้าว อุ้ยเสียงอะไรอันเนี้ยเสียงอะไร
ไก่
อืมมีช้างด้วย โอ้มืดอยู่นะคะเนี่ย นี่เข้ามาก็จะเป็นอุ้ยมีตู้ปลา มีตู้ปลาแล้วก็มีให้ความรู้ มีปลาแล้วก็มีบอร์ดให้ความรู้ด้วยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวยังกำลังตื่นเต้นกับปลาอยู่
ปะการังไงปะการัง
ว้า
ปลาสวาย
ว อุ้ยตัวอะไรอ่ะไอเนี่ย ซาลาแมนเดอร์ รู้จักเปล่า อุ้ยไอ้เนี่ยดูตรงนั้นลูก ปลากระโฮ ว้าว
คำถามเยอะมากค่ะ คำถามเยอะจริง
มันคือปลาอะไรอ่ะ
ไม่หมด
ปลา แบล็กโกส มันว่ายถอยหลังมันว่ายถอยหลัง
ๆมันไปทุบด้วยไว้หลังไอ้เนี่ย
มันสามารถว่ายได้ทุกแบบ เพราะมันมันมีมีคลื่นตรงข้างทางไปของ
อ๋อปรากฏกับ
ปลากดกับหัว
ปลาเสือ มันแอบอีกเนี่ย
แกที่พักที่โรงแรมไง
มันไปกับหัวจริงเลยดูดิ
อุ้ยอันนี้คืออะไร
ปลานกแก้ว อุ้ยสวยอะ ลืมกับกอง อุ้ยปลาการ์ตูน อุ้ย
ปลาแสง
อันนี้เหรอ อืม ไม่อุ้มไม่อุ้มวิ่งเองเลยลูก
ไปตามแม่
<laughs> อ่า พามาสนุก ชิงช้านะคะ เธอก็จะวิ่งหาทันที เธอชอบชิงช้ามาก ไม่น่าจะใช่ตรงนี้ปะ ตรงไหนอ่ะ ฟินไหมคะ
สนุกด้วย
สไลเดอร์นี่ไม่ได้นะร่วงนะครับ
<laughs> เจ็บด้วยค่ะ โอ้โห feel ชายหาดค่ะ จากชิงช้าตรงนั้นมาชิงช้าข้างชายหาดค่ะ ทำไมไม่คลอดลูกมาชื่อน้องชิงช้าไปเลย ชอบจังเลยฮะ ไปพิพิธภัณฑ์ ฟากฟ้าดาราศาสตร์ ตรงนี้ดาราศาสตร์นี่นี่เขาจะมีป้ายบอก
ไปไป
ไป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 เห็นเห็น
ไป อีกร้อยเมตรครับ
อีกร้อยเมตร อีกร้อยเมตรถึง เราอยากให้ลูกเรียนรู้ค่ะ
สนุกอะไรอีก
มีดาราศาสตร์และวิทยาศาสตร์ กลุ่มแรกที่มานะคะ ข้างในไม่รู้ว่าจะมีอะไรหรือเปล่า มันมันเงียบจังเลยอ่ะ อินย่า เฮ้ย เหรอ ไม่รู้อ่ะ ก็ถามเขานะ เขาก็บอกให้เตตรงมาเลย ไม่เสียค่าใช้จ่ายด้วย
เขาอาจจะไม่รู้นะคะว่ามันอยู่ใกล้กับ
ใช่ใช่ เขาคงคิดว่าแบบมันอยู่ที่เดียวกันอะไรอย่างงี้หรือเปล่า เราก็ เราก็จะเป็นนักท่องเที่ยวกลุ่มแรกนะคะ
เข้ามาอีกนิดเดียวก็เจอแล้วค่ะ แต่ว่ามีหมาอวกาศด้วยนะคะ
เพราะว่ามีเสียง <laughs> อินย่ามีหมาอวกาศค่ะ หมาอวกาศค่ะลูก ว้าว เขาวงกตชัดๆ นี่ อินย่าสวยมาก ไปเลยค่ะ ขึ้นเลย นำเลยค่ะ นำเลยค่ะ เพราะว่าเสียงแอร์ยังเปิดอยู่เลยอะ ว้าว
ในรัชกาลที่สี่
นะรัชกาลที่สี่ เป็น
เป็นบิดา
บิดาแห่งวิทยาศาสตร์ของไทยนะคะ โอ้ นี่ พระปรีชาด้านวิทยาศาสตร์ สนพระทัยใฝ่รู้และค้นคว้าหลักสำคัญของนักวิทยาศาสตร์ ดูได้ เอนญ่า
ดวงดาว
เอนญ่าดูดาว นี่ลองดู
มองเห็นเหรอ
เห็นเนี่ย เอ๊ะเห็นไหม
เห็นยัง
เห็นยัง
เห็นแล้วค่ะ
อ่ะ แล้วข้างนี้เป็นดาวดวงดาวค่ะ ข้างนี้เป็นดวงดาว
อ่ะ
ข้างนี้เป็นดวงดาว
เห็นไหมคะ
เห็นยัง ดาวสวยไหม
ไหนมามีเอากล้องส่องเข้าไปเลย
สวย อ่ะเดี๋ยวมีลองเอากล้องส่องเข้าไปหน่อย จะเห็นหรือเปล่า อุ้ยหล่นหล่นหล่นปะ เอาเก็บให้ปะ อาจจะไม่ค่อยเห็นนิดนึง
เห็นอะไรไม่เห็นอะไร
จะโฟกัส
ยังไม่ถึงต้อง
ไอ้น่าเห็นดวงจันทร์
ไม่เห็น ใช่ไหมเออเห็นมันจัดจริงด้วย ที่ส่งอะไรอ่ะ เอเลี่ยนส่ง อืม
พระอาทิตย์อะ
Starry Sky อ่า
ไอ้น่าอยากเอาตอนเช้าตอนเช้าอยู่นี่เหรอ
แล้วเขาต้องเอาทางไหนทางนี้เหรอ
นี่ดูสิตอนเช้าอยู่นี่เหรอ
อ๋อ ใช่ค่ะลูกเนี่ย
มันมีตอนเช้าอยู่นี่เหรอ
ว้าว น่าจะใช่ค่ะลูก
นี่ตอนเช้าอยู่นี่เหรอ
ค่ะ จบแล้วมั้งลูก นี่อะไรอ่ะ เขาให้เข้าแล้วก็วนออกค่ะลูก ไม่มีอะไรนะ ข้างในไม่มีอะไรแล้วลูก ไป
ทำไมเขามีสีขาว
หอดูดาวค่ะ ไป เดี๋ยวเรา
มามิกเข้าไปยืนเป็น Star Wars แล้ว ได้อยู่ ได้อยู่ อันนี้เป็นประวัติศาสตร์ อันนี้คือในยานอวกาศ
ใช่ ระวังนะคะต่างระดับนะคะ นะคะ ระวังนะคะ
เขาบอกว่าไม่ให้จับ
โอเค ว้าว ดาวเต็มเลย
วีนัส
วีนัส วันดาวพฤหัส โอ้หยุดไปนะวีนัสดาวศุกร์ Mercury
อันเนี้ย
มี the dog รูหนอนแห่งเวลา อุ้ยยังพูดไม่ได้ มีไฟด้วย ว้าว Time machine สุดๆลอยได้
ใช่ไหม
เฮ้ยจรวด ไม่มีจรวดเหรอยะ
จรวดเอาอันนี้ของ ยู เอส เอ
นี่ นี่เครื่องบินอากาศ
มันหมุนได้อะ
เฮ้ยมันหมุนได้เว้ยย่าไอ้นี่ข้างล่างนี่มันหมุน
อันนี้ลองเข้าไปยืนนี่ ระวังเวียนหัวนะ อุ้ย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 เวียนหัว
เหมือนเราลอยได้เหมือนเราลอยได้
ป๋าเวียนหัว ป๋าเวียนหัว
เฮ้ยเหมือนเราลอยได้เลยย่า
ไอเนี่ยเดี๋ยวดูอันนี้เสร็จเดี๋ยวพาไปดูกาแล็กซี่
ไปแล้วมันมีว่ามันมีเวียนหัวแล้วแหละไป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 
อารมณ์แบบ
โอ้ยโอ้ยโค้ง
ใช่เลย
โค้ง
ใช่เลย
เดี๋ยว
อ่ามาดูคนแก่ครับ
โค้งเลยอ่ะโอ้ย
มันหมุนนะนะ
มันหมุนมาก
เออจริงจริง
โอ้กาแล็กซี่ ไม่มีค่ะจะทำที่สัญญากาศไม่มี
โอ้
ว้าวเนี่ยสูงมากเลยกาแล็กซี่ค่ะ มีทิศใต้ South
ถ้า ถ้าได้ก็จะ
ป๋ายังหมุนอยู่เลยเนี่ย
ยังหมุนอยู่เลยเนี่ย
อะไร
ไม่น่าเข้าไปอ่ะ เวียนหัวมากเลย
อะไรหมุนอ่ะ
แค่มองคลื่น
กินได้ กินเลยค่ะเดี๋ยวขอกินกันนะคะ